Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
สวัสดีครับทุกคน ก็ทริปนี้เป็นทริปล่องใต้นะครับ เราได้เดินทางจากเชียงใหม่เพื่อจะลงไปที่สงขลานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างทางอยู่นะ ก็ขับรถไปเองนะครับ ก็จะได้เช็คด้วยว่าเออมันใช้ค่าน้ำมันประมาณเท่าไหร่นะ โดยส่วนตัวก็ยังไม่เคยลงไปถึงใต้เลยนะ ไปไกลสุดก็น่าจะอะไรอะ จันทบุรีหรือเปล่าประมาณนั้นนะ ก็แรกๆก็จะขับเองนะครับ ทีนี้ตามเวลาที่เราออกเราออกจากเชียงใหม่ประมาณตีสี่นะครับ ก็ขับกันยาวอยู่นะสักพักใหญ่ๆอยู่ เดี๋ยวถ้าไม่ไหวก็จะเปลี่ยนแฟนมาขับแทนนะครับ จะได้แบ่งเบา แล้วก็ไม่ฝืนเกินไปด้วย อันตรายนะครับ ขับรถฝืนเกินไป เราขับไปเรื่อยๆครับ นี่นี่ก็เข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนแล้ว กลางคืนรู้สึกว่าน่าจะอยู่แถวๆประจวบแล้วนะ
เราไม่รู้ไงเราไม่รู้จะไปที่ไหนอ๋อไปตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวเข้าอยู่ดีใช่ไหมมีลูกศรข้างหน้าน่ะ
มันมืดมากนะครับ ถนนทางใต้ก็จะตรงซะส่วนใหญ่นะครับ
หน้าจาดีทำ
ทีนี้ขับกลางคืนนี่อันตรายนะ อันตรายมาก ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ นั่นนะครับ เราก็ค่อยขับไป ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ว่าจะพักกลางทาง แต่เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คือ จะขับทั้งวันทั้งคืนนะครับเพื่อไปถึงเป้าหมาย แต่หลังจากที่เราไปช่วงชุมพร ชุมก่อนชุมพรมั้ง ประจวบชุมพรโอ้โหระยะทางค่อนข้างที่จะไกลนะครับ มันก็ มืดด้วย อย่างในช่วงปีใหม่นี่มันทำความเร็วไม่ค่อยได้เลยนะครับ ทำความเร็วได้ก็ช่วงที่จาก เชียงใหม่ลงไปกรุงเทพนะ เพราะ รถทางกรุงเทพเขาก็จะขึ้นเหนือกัน แต่พอเราจากกรุงเทพไปใต้เออมันก็เจอขบวนรถที่แบบ ลงใต้เหมือนกันเนี่ยมันทำความเร็วไม่ค่อยได้ เราก็ทำได้ขับไปเรื่อยๆนะฮะขับตามไป ยิ่งเวลากลางคืนต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะ รถใหญ่ก็เยอะนะรถใหญ่ก็ขับโอ้โห ไวด้วย นะครับประมาณนี้นะครับในช่วงกลางคืน พักวันยาวๆนี่แหละ รถใหญ่เยอะนะครับดู รถขี่ลงใต้ก็เยอะมาก เดี๋ยวรอรอดูกันนะว่าทริปใต้ครั้งนี้เราจะไปที่ไหนบ้าง ยังไม่เคยไปเหมือนกัน ยังไม่มีแพลนด้วยว่าจะ แวะที่ไหนบ้างนะ ขับกลางคืนก็จะเงียบๆเลยนะ ต่างคนก็ต่าง จะนอนกัน รถบรรทุกเยอะนะครับรถใหญ่โคตรเยอะ
ครับ ข้างหลังเต็ม ขวา เธอสรุปเรานอนที่สุราษฎร์นะ
เริ่มวางแผนการนอนแล้วนะ เพราะระยะทางมันไกลนะครับ ดูทรงแล้วจะไปไม่ถึง แต่จริงๆจากสุราษฎร์ไปถึงสงขลามันก็ ประมาณชั่วโมงมั้งใช่ไหม ไม่ใช่สิสุราษฎร์ไปถึงนครหรือเปล่าสองชั่วโมง จากนครไปถึง สงขลาอีกชั่วโมงนึง
หรือจะนอนชุมพร บ้านมันจะได้จองไง แต่ซื้อตรงนั้นนะมันแพง สามร้อย สามร้อยสามสิบสามโลฝั่งสามสิบแล้ว
ไกลนะครับเส้นทาง ทางอะไรนะทางใต้ทางใต้นี่ไกลมาก แต่ละช่วงนี่โหร้อยสองร้อยสามร้อยโล ประจวบมาชุมพรเท่าไหร่ประมาณสองร้อยไหมชุมพรมา สุราษฎร์ประมาณร้อยกว่าหรือสองร้อยเนี่ย คนที่แบบไม่เคยไปเนี่ยโห แนะนำให้ไปกลางวันนะมันจะได้ขับรถแล้วไม่ล้า ถ้าช่วงกลางคืนนี่ขับรถล้าอืม ด้วยระยะทางด้วย ด้วยอ่าอะไรร่างกายเรามันเริ่มอ่อนเพลียแล้ว ตอนเราคิดว่าจะขับวันเดียวมันเหมือนหนึ่งวันหนึ่งคืนนะให้มันถึงเป้าหมายเนี่ยโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
ก็ถึงได้
ไม่เป็นไรนะครับเราก็ขับไปอยู่ สุดตรงไหนก็นอนตรงนั้นแหละจะได้ไม่ไม่ไม่ล้าเกินไป กลางคืนก็มืดมืดจริงๆนะ
ไม่ก็
ไฟกุ้งไฟกิ่งก็ไม่ค่อยมีเลย
ไม่เอามันก็สะอาด
ขับไปสักพักนึงแล้วเราจะไปดูว่าเราจะ ไปนอนที่ไหน
มันเหมือนเส้นแบบ
นอนที่ไหนไม่พอแล้วก็
กำแพงเพชร
ตื่นเช้ามาเราจะ
ไม่มีรถบรรทุก
ไปกินอะไร แล้วก็แวะไปที่ไหนบ้าง
แล้วนอนชุมพร
ครับ หลังจากที่เรา ขับมาสักพักนะฮะ ยังเจอฝนอีกนะ ฝนแถวนั้นตกแรงมากนะครับ ก็ได้สอบถามว่าบ้านเขาก็จะมีแต่อะไรอะหน้าฝนกับ หน้าร้อนนะ จริงๆเหมือนเราเคยเรียนเรื่องนี้มาสักตอนเด็กๆนะ แต่ก็ไม่เคย พบกับ พบเจอด้วยตัวเองจริงๆนะพอ ได้เห็นได้สอบถามก็เริ่มเข้าใจนะ ฝนก็ฝนเลยอะ ไม่มีอย่างอื่นเลย ฝนแรงด้วย ตามความเร็วก็ไม่ได้นะครับ ต้องระมัดระวังให้มากกว่าเดิมอีก โอ้แล้วฝน มองในกล้องยังมองไม่ค่อยจะเห็นเลยนะ ขับเองก็ต้องระมัดระวังนะ เพ่งเล็งให้ดีนะ นี่แบบเส้นทางมันมืดนี่โอ้โหหนักไปใหญ่เลย ดูดูนี่จอดไฟแดงนะเนี่ย ฟังเสียงซะก่อน หนักไม่หนักฟังเสียงดู ช่วงปีใหม่แล้วก็เส้นทางเรากำลังไป หรือว่าช่วงเวลาเรากำลังไปก็จะเจอรถเยอะๆนิดนึง ต่างคนก็ต่างที่จะกลับภูมิลำเนา ก็ไปพักผ่อน แล้วก็พบเจอครอบครัวตัวเองนะครับ เช้าของวันรุ่งขึ้นนะครับ เราขับออกจากที่พักหรือว่าโรงโรงแรมนะฮะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทาน อะไรอะสุราษฎร์หรือชุมพรจำไม่ได้ เมื่อคืนจะนอนที่ชุมพรหรือเปล่า ก็ระหว่างทางก็จะได้แวะหาอะไรกินด้วย และชมบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง บรรยากาศเป็นยังไง ร่มเย็นดีไหมนะ ก็ได้สอบถาม คนแถวนั้นเขาก็บอกว่าช่วงเวลาปีใหม่นะจะเป็นช่วงหน้าฝนของเขานะ จริงระหว่างทางก็ยังมีความ เย็นมีความชุ่มชื่นอยู่นะ เป็นบรรยากาศดีอยู่นะครับ แต่ฝนเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรจะตกก็ตกเลยนะจะไม่รอจะไม่อะไรนะแล้วก็แบบ ส่งสัญญาณหรือว่าเตือนอะไรนะ เป็นบ้านเราก็จะเออ มีแบบเตือนก่อนไหมฟ้าร้องบ้าง แต่นู้นเขาตกแล้วตกเลย โอเคครับจากนั้นเราก็มุ่งหน้ากันไปต่อ เราจะไปต่อที่สุราษฎร์นะครับ ระหว่างนี้แล้วก็ มุ่งหน้าและหาอะไรกินด้วย ระหว่างทางก็ชม สไตล์กัน สร้างบ้านของทางนู้นไปนะ แล้วก็อาจจะมีเขาเรียกว่าต้นนะต้นปาล์มนะที่จะปลูกกันเยอะหน่อย ให้ดูกัน เป็นสวนปาล์มนะเรียกถูกป่ะไม่รู้ ค่อนข้างที่จะเยอะนะทางนู้น แถวภาคเหนือเขาก็มีปลูกกันแล้วนะ ต้นปาล์มสวนปาล์มเนี่ยเริ่มมีแล้ว ไม่รู้จะปลูกกี่ปีนะถึงจะ ได้ผลผลิต ไม่ไม่ได้หาข้อมูล เรื่องนี้มาเหมือนกัน
อ๋อสุราษฎร์มันไม่มีใช่ไหมสุราษฎร์มันไม่มีทะเลเที่ยวใช่ไหมมันต้องข้ามไปที่เกาะ
นะตอนนี้ก็จะหาแต่ที่เที่ยวอย่างเดียวนะ ข้าวปลายไม่ได้กินเลยนะเนี่ย
อีกหนึ่งจุดสองกิโลเมตรเลี้ยวซ้าย เออ
โอเคครับ เพิ่งนึกได้นะครับว่ามีร้านร้านหนึ่ง ก็จะยูเทิร์นกลับไปกินกันนะครับ รู้จัก เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงเรากำลังสั่ง ไปไหนต้องไปด้วยนะครับตัวนี้ แขก วี ไอ พี นะฮะ ต้องขับรถให้นี่ครับเมนูหลักๆที่เราเห็นกัน ถ้วยใหญ่ สามารถกินได้สองคนแล้วนะ ถ้วยใหญ่เขาจัมโบ้เลยนะเนี่ย
ถ้าว่าทานได้สองคนทานได้นะ
อันนี้ทานได้สองคนเหรอคะ
ใช่ค่ะ มีชุดร้อยเก้าเก้าเป็นหมูตัวใหญ่เลย
เออเอานี่ปะเอาเนี่ยเอา
ลองดู
เป็นบะหมี่ใช่ไหมคะ
เลือกเส้นได้บะหมี่เหลืองก็ได้
เออ
เป็นเส้นหมี่หยกก็ได้หรือ
ดูหน้าพนักงานซะหน่อย
บะหมี่เหลือง
แดงฟังมาเนี่ยฟังมาเนี่ย
อ่าอ่างั้นเอาอันนี้ค่ะบะหมี่เกี๊ยวก๋วยเตี๋ยว
ฟังมาเนี่ย
เกี๊ยว
ของพี่รับเป็นน้ำต้มยำไหมคะ
เอาเป็นน้ำต้มยำค่ะอันนี้มันทานสองคนใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไม่เอาข้าวไหม อ๋อก็เอา ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ไหน
มีเกี๊ยวปลา แล้วก็หมูกรอบหมูตุ๋น แล้วก็เป็นหมูนุ่มหมูสับ
น่าจะเอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำอันไหนเนี่ย อันนี้
ก็นั่นไงเขาชี้ไปนู่นแล้ว
อันนี้มีไหมคะ
เกี๊ยวกุ้งไม่มีค่ะจะมีเป็นท็อปปิ้งมาเป็นชุดที่รับ
อ๋อเป็นท็อปปิ้ง
อะไร
อ่ะแม่แม่เอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อะไรด้วย
ต้มยำ
เป็นเป็นหมูหรือว่าเป็นทะเล
เออต้มยำทะเลเอาต้มยำทะเล
แล้วเป็นเส้นอะไร
อะไรนะคะ
เส้นอะไรเส้นอะไรไม่รู้เกี่ยว
เส้นอะไร
มีมาม่าเส้นใหญ่เส้นเหลืองเส้นหมี่ขาววุ้นเส้นเส้นหยกแล้วก็เส้นเส้นเล็ก
เอา มีเหลือง บะหมี่
วายอะไรเฉยๆดิ ดื้อจังวะดื้อ
อันนี้เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปส่งให้ก่อนนะคะเพราะว่ามันทะลักจะใช้เวลา
ทำไมซึมวะซึมทำไมวะ ฮะเห็นไหมปึ๊บหนึ่งสอง นี่ดี เฮ้ย ไป เอาผมรอเลยเนี่ยรอตัวเดียวเลย อ่า รอนะครับผมผมรอนะครับรอไหม ฮะ มาเจอสุราษฎร์อ่ะวันนี้ สุราษฎร์นี่มาใช่ไหม มาสุราษฎร์ครับผมแวะมากินแล้วนะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ลาวานะครับ เส้นผ่านทางนครศรี แต่ต้องยูเทิร์นนิดนึงนะถ้าเราจะไปนครศรีอ่ะต้องยูเทิร์น เอ้ยไม่ไม่สนุกเลยอ่ะ
เรือยอ
อืม เก็บบรรยากาศในร้านนะครับ
ว้าว
ครับเอาเลยครับตามสบายเลยครับ ก็
ได้ไหมคะ
หนักอ่ะ
อืม สองคนเดี๋ยวมีถ้วยแบ่งให้ใช่ไหมคะ เบิร์ดบอแม่ แก้ขวัญตะแซบกูมัวะเอาของเขาคือว่ามีใครแล้วว่าเอาไหม
ไข่เรามาก็ไข่ทั่วไปครับเรา
เอา ฮะ ของแม่ปลาหมึกของอีแม่ตัวเล็กกว่าเรา
อืมอะไร ฉี่ก็ไม่ฉี่ไว้ ไม่หลับ ไม่ได้อือนะเนี่ยวันสองวันไม่ได้อือไว้
ยายขวัญ อันดับแรกเราต้องซดน้ำก่อน ครูสามร้อยครับมันวางสิเนี่ยมันบอกว่ามันฝากเงินพี่โดมาให้ครูเด้ ไล่ปี มันไล่ปีนใช่ปะ เอา
ภาษาโม้ภาษาโม้เขาเลยพูดกลิ่นเลย
บอก
ได้เหมือนภาษาอังกฤษอ่ะ
ภาษาปีนมัน เอาเป็นเท่าไหร่แล้วดีสี่พันสี่ครับ สี่พันสี่ร้อยครับ
หลังจาก กินข้าวเช้าเสร็จเราก็จะไปเที่ยว
เนี่ยโรงพยาบาลเก่าเขาเนี่ยโรงพยาบาลข้าง
สะพานนะ เป็นสะพานที่หาทางเข้ายากนะ แต่ว่าเราไปไม่ถูกนั่นแหละ
เอาก็คุ้มความไปนี่เด้ก็จะ สะพานน้ำปากกระแดะ
น่าใช้รถเขาน่าใช้
เนี่ย
เล็กๆเออ เล็กๆกระทัดรัดเลย
โอ้มันเป็นรถหาเสียงตัวนี้ว่ามันรถรถสองแถว
สองแถวนั่นแหละตัวรับจ็อบ
หาเสียง
นโยบายอะ
เออรถนี้แม่ระเบิดระเบิดเลย มันใกล้ทะเลแม่นสิว่าถ่วง แซงไป
ทำไม
แซงไป นี่ข่าวท่า เอ้ยอันไหนต้องโชว์ หาเจ้าถิ่นต้องโชว์นิดหน่อย หนึ่งจุดเจ็ดกิโล
ตอนนี้ก็เราถามทางอยู่นะ เมื่อกี้หลงไปนิดนึงนะ ป้าเขาก็แนะนำทางมานะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ลองไปดูนะว่าจะ
มามาตามเออนั่นแหละ
ไปถูกหรือว่าหลง
ไปทางนู้นเป็นวงเวียนที่แม่ว่าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ถ้ายังไม่ถูกก็ แยกย้าย เขาบอกว่าน้ำเพิ่งลดเพิ่งลดลงไปนะ ก็ช่วง อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วน้ำท่วมนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ สะพานปากกระแดะนะครับ
จริงๆทางเข้าเขาจะต้องไปทางนู้นนะทางเข้าหลักไอ้ทางเข้าอีกทางนึง ทางเข้าตรงนู้นมันเขาว่าสะพานมันขาด น่าจะช่วงที่เจอน้ำท่วมนะครับ ลองไปดูนะครับเป็นไงก็ไม่รู้
มาดูบรรยากาศนะครับ
คนในท้องที่เขาแนะนำมานะ
ใน TikTok เขา มาเที่ยวหรือว่ามารีวิวเยอะนะครับแต่ช่วงนี้น้ำ เพิ่งท่วมแล้วก็ฝั่งที่ทางเข้าจริงๆมัน ก็เรียกว่าอะไรสะพานมันขาดนะครับแล้วก็มาเข้าอีกทางหนึ่งจริงๆแล้วทางนี้จะเป็นทางออกนะ แต่เราเข้าไปดูได้นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็ดีอยู่นะมาถ่ายพรีเวดดิ้งน่าจะเหมาะเนี่ยดู ต้นไม้สูงสะพานก็มีทรงมีความตรง เหมาะอยู่ ในการมาถ่ายรูป
มันขยับขยับนึกว่าจระเข้เนี่ย ไม้พวกนี้ขยับขยับด้วยจระเข้ วางมันลงมันได้ฉี่ปะ ไปไปไป ไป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 เดินเลย ห้ามตกนะ ติดขอบทะเลนะครับ ดู รู้หมดแหละ รู้แต่เมื่อกี้ละ นะครับอยู่ใกล้ทะเลแล้ว มันจองที่อ่ะหนูมันจองที่อ่ะ อืมปวดฉี่นานแล้วนะเนี่ย ไปไป มันไม่เดินทะลุกันนะครับทางที่เขาบอกว่ามันสะพานขาด เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไง แต่มันเดินอ้อมได้หมดเลยนะเนี่ย ทางเดินเขาเยอะอยู่ ดูจะมีคลื่นอยู่นะ คลื่นซัดมา ใบมุ่งใบไม้ก็จะขยับขยับ ถ้าเป็นท่อนไม้ที่เป็นสีดำๆนี่เราก็จะมองเหมือนแบบ จระเข้อะเออมันก็จะเสียวๆนิดนึง ใครมาสุราษฎร์ก็ แวะมาดูนะแวะมาชม พามาชมคร่าวๆแล้วกัน ไปไป ไปเร็ว วางตกนะ เงียบๆนะครับจะมีเสียงนกเสียงกาด้วย นี่คือริมทะเลแล้วนะเนี่ย ฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลแล้วนะครับ แค่มี โอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลเลย มี พาไปดูแล้วไม่รู้ว่ามีจุดชมวิวหรือเปล่า ถ้าผมมองน่าจะหาปลากันอยู่แหละ มีเสียงเรือด้วย อาจจะดูเสียเวลาหน่อยนะครับแต่ก็น่ามาเที่ยวอยู่ มงชาวประมง ขาไปไปไปเดินไปเลย
เอ้าเขาคือประหยัดเขาคือปักหลัก เฮ็ดบ้านทะเล
อ่าวางเล่นนะวางเล่นนะ ไปมานี่ก่อนอ่ะ มาเลยป้าพาดูเลยวะ ไม่มาเลย นี่ตรงนี้นะครับ มีมันมาไอ้ลงไปเลย